สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้านี้ เวลาเกือบ7 โมง ที่แคมป์จีฟ้าที่ตูม ปักธงชัย จังหวัดโคราช ภาพและเสียงที่เพื่อนๆท่านผู้ชมดูอยู่ในขณะนี้ ผมยืนอยู่หน้าที่พัก ในบริเวณกลางสวน ผมตื่นมาตั้งแต่ตี 3:45ถามว่าทำไมต้องตื่นเวลาตี 3:45เพราะ นอนไม่หลับ เพราะนอนไม่หลับ จริงๆแล้วอากาศเมื่อคืนเนี่ยพอใช้ได้ อากาศเมื่อคืนเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยดีกว่าทุกๆคืนที่ผ่านมา แต่ที่นอนไม่หลับเนี่ยเพราะว่ากังวลเรื่องของน้ำที่ใช้ในสวน ปกติผมยังไม่ได้ขุดเจาะบาดาล เพราะว่าอยากจะรู้ว่าน้ำในคลองและน้ำในสต็อกที่เราเก็บไว้ที่บ่อ 1 2 3 เนี่ย ถ้าเราเจอ นะครับภัยพิบัติ หรือถ้าเราเจอปัญหาที่เกี่ยวกับ ดินฟ้าอากาศที่มันไม่เอื้ออำนวยในการที่จะบริหารจัดการเรื่องน้ำเนี่ย สุดๆแล้วเนี่ยมันได้แค่ไหน ก็พิสูจน์ว่าปีนี้ 2567 วันนี้วันที่ 6 พฤษภาคม จากอุณหภูมิที่มันร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายๆวัน แล้วก็พยากรณ์อากาศ ของเจ้ากรมอุตุว่าฝนจะตกแต่เมื่อวานก็ลุ้นตั้งแต่เมื่อวานจนถึง เมื่อตอน เช้ามืด เสียงฟ้าร้อง นะครับ แล้วก็ดังมา เสียงฝนลงมาที่หลังคา 4-5 แปะ แล้วก็หายไปเลย จนมาถึงเช้านี้เกือบ7 โมงแล้วยังไม่เห็นยังไม่มีวี่แววฝน แต่ว่าพาท่านผู้ชมมาดูว่ามันมืดนะครับ มันมืดนะครับเห็นว่าเห็นไหมครับ กล้องจะแผ่ให้ดูมืด มันมืดเหมือนกับฝนจะตก แต่ไม่ตก เมื่อวาน เราก็ลุ้นกันเกือบทั้งวัน แต่ที่มันดีก็อย่างที่บอกตั้งแต่เบื้องต้นก็คือ อากาศมันไม่ร้อนครับ ปกติมันจะร้อนอบอ้าวเลย วันนี้ดีอุณหภูมิที่สวนณขณะนี้ประมาณ 26 องศา แต่ดู รอบๆบริเวณเริ่มมืด พยากรณ์อากาศบอกว่า 65% แล้วก็เดี๋ยวกลับมาอีก 35% ว่าฝนจะตก แต่ดูภาพรวมแล้วเนี่ย ของ ทิศทางของการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย ในแผนที่ พยากรณ์อากาศเนี่ย มันเหมือนจะ ปริมาณฝนจะน้อยลง วันนี้ก็เลยนำท่านผู้ชมมาดูว่าเนี่ย ชีวิตของเกษตรกรเนี่ย สิ่งหนึ่งคือเราหวังพึ่ง ดินฟ้าอากาศ เหตุผลเพราะว่า ระบบชลประทานเนี่ยเราพึ่งพาอะไรได้ไม่มาก เราต้องช่วยตัวเองกับ ขอ เทพยดาฟ้าฝน ช่วยอำนวยช่วยให้พรมาเป็นสายฝนหน่อย จะได้ไหม ผม ก็เลยอยาก จะถ่ายทอด อารมณ์ความรู้สึกและก็บรรยากาศ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์และทำให้เพื่อนๆลดความกดดันเพื่อนๆที่ทำเกษตรเนาะ เราก็เมื่อเช้าก็มีพี่มงคลจาก นครศรีธรรมราชที่กันเลี้ยง แพะ นะครับเข้ามาทักทายผมบอกว่าอาจารย์ เป็นห่วงอาจารย์ <laughs> ว่ามาทรมานบ้างหรือเปล่าจริงๆแล้วบางวันบางครั้งบางเวลาอาจจะทรมานครับ แต่หลายครั้ง นะครับหลายคราเราก็มีความสุข ก็เข้าใจว่านี่คือชีวิตของเกษตรกรมันเป็นแบบนี้ เนาะ ก็ รอ นะครับ รอฝนต่อไปนะครับเผื่อฝนจะมาพามาดูด้านนี้ พามานะครับพามาอยู่ด้านนี้ นะครับพอดีวันนี้ได้ ตัวช่วยก็คือเวลาถ่ายทอดสดหรือเวลาบันทึก เทปบันทึกรายการหรือบันทึกคลิปเนี่ย จะต้องใช้คนสองคนวันนี้ผมมีตัวช่วยมีเครื่องมือที่จะแพนตาม ใบหน้าผม เล่าสู่กันฟังครับจากตูมปักธงชัย เมืองโคราชนครราชสีมา ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กด นะครับ ทั้งไลค์ทั้งติดตาม พบกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ